สำหรับประเด็นสาระที่เราจะนำเสนอในเช้าวันนี้ก็มาจากคำถามและก็ข้อสงสัยจากพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนนะครับว่าได้ติดตามรายการของเราก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณในส่วนของการที่ได้ติดตามรายการแล้วก็ให้ความสนใจ ประเด็นนั้นอยู่ตรงข้อความที่ว่าทุเรียน ดอกบานพร้อมกันไม่ใช่ว่าเราจะเก็บเกี่ยวพร้อมกัน พี่น้องเกษตรกรที่ฟังแล้วก็ยังสงสัยก็ในเมื่อดอกมันก็บานพร้อมกันแล้วก็ในส่วนของหลักการทางวิชาการ หน่วยราชการหรือองค์กรหรือความรู้ต่างๆเขาก็บอกว่าทุเรียนมันจะเก็บเกี่ยวได้หนึ่งร้อยยี่สิบวัน มันก็น่าจะเก็บเกี่ยวพร้อมกัน พี่น้องเกษตรกรครับเรื่องนี้ ต้องอธิบายให้เข้าใจ และก็ต้องนำเรียนล่วงหน้าเลยนะครับว่าสิ่งที่ผมนำเสนอนั้นมันเป็นเรื่องของงานศึกษางานวิจัยและงานพัฒนาและก็เป็นไปตาม ลักษณะของพฤติกรรมในการเจริญเติบโตของทุเรียน ถูกต้องครับ ทุเรียนโดยหลักการเนี่ย ถ้าเราจะพูดถึงคำแนะนำในการเก็บเกี่ยว เมื่อก่อนนี้เราก็ต้องเก็บเกี่ยวที่หนึ่งร้อยยี่สิบวันหลังดอกบาน แต่ต้องเข้าใจนะครับว่าตัวเลขนี้เป็นตัวเลขโดยประมาณ เรามีเก็บเกี่ยวก่อนหนึ่งร้อยยี่สิบวันไหมมีครับ ในงานทางวิชาการเองก็มีงานวิจัยในด้านของการทำทุเรียนส่งออกก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสิบสามวัน ในด้านของการจัดการจริงๆพี่น้องเกษตรกรหลายท่านครับที่ทำทุเรียนแล้วเก็บเกี่ยวไม่ได้ ทำไมเก็บเกี่ยวไม่ได้เพราะคุณภาพไม่ได้เมื่อถึงหนึ่งร้อยยี่สิบวันก็ต้องรอไปอีกเป็นสิบวันเป็นหนึ่งร้อยสามสิบวัน นั่นก็คือความจริงเพราะฉะนั้นผมที่อธิบายตรงนี้นะครับไม่ใช่เป็นเรื่องของกระบวนการ แนะนำหรือส่งเสริมการทำทุเรียนอ่อน คือเรื่องนี้เนี่ยผมโดนตำหนิมาเยอะในสมัยก่อน เพราะว่าไม่เข้าใจในเรื่องของพฤติกรรมการเจริญเติบโตของทุเรียน กลายเป็นว่าเราก็ผิดพลาดไปต้องย้ำตรงนี้ก่อนว่านี่คือการศึกษาและการศึกษาติดตามพฤติกรรมการพัฒนาการเจริญเติบโตของผล ของทุเรียนโดยเฉพาะ ก่อนอื่นเราก็ต้องเข้าใจนะครับว่า ในความหมายของคำว่า ดอกบาน พี่รัชกรครับผมยกตัวอย่างให้เห็นมีตัวเลขตัวเลขหนึ่ง เขาบอกว่าเขาเก็บเกี่ยวทุเรียนที่หนึ่งร้อยแปดวัน วัดเปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้งที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักแห้งคือปัจจุบันเนี่ยเราคงไม่ได้พูดถึงวันเก็บเกี่ยวแต่เป็นการประมาณการให้เรารู้ว่าทุเรียนของเราในสวนเนี่ยจะเก็บเกี่ยวเมื่อไหร่โดยประมาณ แต่สิ่งที่เป็นหลักการสำคัญก็คือเปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้งจะเป็นสามสิบจะเป็นสามสิบสองหรือ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นคือน้ำหนักแห้งที่เป็นตัวชี้วัดที่เป็นหลักการ สำคัญทางวิทยาศาสตร์ ผมเองนั้น ก็อยากจะนำเรียนว่า วันที่ดอกบาน โดยตัวเลขที่มีงานวิจัยก็คือหนึ่งร้อยสิบสามวัน ทีนี้เราก็ต้องมาดูว่าระหว่างหนึ่งร้อยแปดวันถึงหนึ่งร้อยสิบสามวัน เขานับกันตรงไหนนับวันที่ดอกบานก็ต้องไปอยู่ที่คนนับแล้วครับเราลองนับนะครับ หนึ่งร้อยแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ก็คือห้าวัน เพราะฉะนั้น คนที่เริ่มนับวันดอกบานกับนับว่าบานเสร็จมันก็จะต่างกันถึงห้าวัน ผมแสดงตัวเลขให้เห็นเพื่อความเข้าใจ เพราะฉะนั้นในหลักการของเรานั้นก็คือวันที่ดอกบานสูงสุดเรานับไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็นับเป็นวันที่หนึ่ง ของ การติดผลถ้าอย่างนี้ตัวเลขมันก็จะตรงกัน ประการต่อมาเรามีงานศึกษา และเก็บข้อมูลนะครับว่า เรื่องของปริมาณผลผลิต ผลผลิตทุเรียนถ้าดกมาก คำว่าดกมากเนี่ยเราวัดจากอะไรวัดจากเส้นผ่าศูนย์กลางครับแปดผลเก้าผลสิบผลถือว่าดกมาก ถ้าผลผลิตในจำนวนมากการสุกแก่จะช้า นี่คือสิ่งที่เรา รับทราบกันอยู่แล้วแต่ถ้า เรามีผลผลิตน้อย คำว่าน้อยก็คือประมาณสามผลสี่ผลต่อเส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่งเมตร เราใช้ตัวนี้เป็นตัวหลัก เราก็เฉพาะว่าการสุกแก่ก็จะเร็วเพราะฉะนั้นจำนวนผลต่อต้นก็มีผลต่อการสุกแก่หรืออายุวันเช่นเดียวกัน ประการต่อมาคุณภาพของใบ ทุเรียนที่มีคุณภาพใบพอดีกับในลักษณะของการไปเร่งการพัฒนาของผล ก็คือใบสามชั้น หนาแน่น มีผลในอัตรา พอดี การสุกแก่ของเขาก็จะเร็วได้คุณภาพ แต่ในขณะเดียวกัน บางครั้งเราอาจจะเห็นว่า ผลผลิตที่มีจำนวนมากแต่คุณภาพใบต่ำลงมาอยู่ในระดับปานกลางคือใบสองชั้น นั่นหมายความว่าเขาจะต้องใช้ระยะเวลาในการเร่งการพัฒนาของผลก็จะยาวออกไปเพราะนั้นการสุกแก่ก็จะช้า องค์ประกอบนอกจากจำนวนผลก็มาดูเรื่องของคุณภาพของใบ ประการต่อมาอีกครับที่มีผล นั่นก็คือเรื่องของแผนการผลิตหรือแผนการจัดการคือการจัดการของพี่น้องเกษตรกร เราทราบดีนะครับว่าทุเรียน หลังจากดอกบาน เขาก็จะแบ่งเป็นระยะคือระยะ ที่หนึ่งคือจากหลังดอกบานไปถึงหกสิบวัน นั่นหมายความว่าผลนั้น แข็งแรงบิดไม่หลุดร่วงละ แต่เราก็ต้องแบ่งลงไปอีกครับว่าในหกสิบวันเนี่ยเราจะแบ่งเป็นสองช่วงคือ สามสิบถึงสี่สิบ วันช่วงหนึ่งซึ่งเป็นช่วงที่อ่อนแอ ยังใช้พลังงานน้อยแล้วจาก สามถึงสี่สิบ วันไปจนถึง ห้าสิบถึงหกสิบ วันก็จะเป็นชุดที่ต้องการใช้พลังงานมาก ฉะนั้น พอถึงระยะห้าสิบวันหรือห้าสิบห้าวันขึ้นไป ผลโต หนึ่งกิโลขึ้นไปแล้ว ไปจนถึง เก้าสิบ วัน เป็นช่วงระยะที่ทุเรียนเหล่านี้ต้องการทั้งน้ำ ต้องการธาตุอาหาร ต้องการการเร่งการเจริญเติบโต อันนี้เป็นเรื่องที่พี่น้องเกษตรกรทราบกันดีอยู่แล้ว ดังนั้น ตรงนี้แหละครับ เป็นส่วนสำคัญว่าถ้าในระยะตั้งแต่ผมตี หกสิบ วันไปถึง เก้าสิบ วัน การจัดการของพี่น้องเกษตรกรในเรื่องของการที่จะทำให้ทุเรียนสุกแก่นั้น มันมีหลายแนวทาง แนวทางที่หนึ่งก็คือเร่งน้ำเร่งปุ๋ยให้เขาโต ในการเร่งให้เขาโตนั้นเราก็เน้นในเรื่องของปุ๋ยไนโตรเจน ให้เขามีสร้างเนื้อให้มาก นี่คือส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สอง ถ้าเราต้องการที่จะให้มีน้ำหนักดี สุกแก่ไว ก็จะเป็นเรื่องของธาตุโพแทสเซียม โพแทสเซียมจะเป็นเรื่องของการสร้างแป้งสร้างความหวานสร้างน้ำตาล เพราะฉะนั้น ในขณะเดียวกัน สิ่งหนึ่งที่พี่น้องเกษตรกรยังมองข้ามก็คือการสร้างสีสร้างกลิ่น การสร้างคุณภาพของเนื้อ เนื้อเหนียว นะครับ แคลเซียม เนื้อเหลืองโบรอนกำมะถัน นะครับ หรือจะเป็นในเรื่องของตัว ธาตุอาหารอื่นๆ พวกแมกนีเซียม ดังนั้น ถ้าในกรณีจาก หกสิบ วันไปจนถึง เก้าสิบ วัน พี่น้องเกษตรกรเร่ง สาม อย่างก็คือไนโตรเจนเร่งการสร้างเนื้อ โพแทสเซียมเร่งการสร้างแป้ง ธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมทั้งหมดไปเร่งคุณภาพของเนื้อ เราก็จะมีทุเรียนที่เก็บเกี่ยวได้ ทั้ง ขนาด น้ำหนักผิวภายนอกที่สำคัญครับคุณภาพเนื้อภายใน แต่ถ้าเราในทำนองกลับกัน เราไม่ได้วางแผนในการจัดการตรงนี้ ก็คือแล้วก็ใส่ปุ๋ยไปนะครับเร่งการเจริญเติบโตตามสูตรตามคำแนะนำแล้วเราก็ให้น้ำ บางครั้งนั้นสิ่งที่เราได้คือ เรา เร่งน้ำเราใส่ปุ๋ย ผลนั้นก็เจริญเติบโต ได้ขนาดเท่ากัน แต่สิ่งที่แตกต่างกันก็คือเปอร์เซ็นต์แป้ง สี สีภายใน คุณภาพของเนื้อเกิดจากธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริม แป้งเกิดจากในส่วนของโพแทสเซียม ดังนั้นพี่น้องที่ผู้ปลูกทุเรียนที่มีการวางแผน ตั้งแต่ หกสิบ วันไปถึง เก้าสิบ วัน ท่านให้ครบทุกอย่าง ทุเรียนเหล่านี้ก็จะเก็บเกี่ยวได้เร็วกว่า ซึ่งจะต่างจากอีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งจาก หกสิบ วันไปถึง เก้าสิบ วัน เราทราบดีว่าทุเรียนเนี่ยจะเร่งไปจนโตเต็มที่ หลังจากนั้นหลังจาก เก้าสิบ วัน ไปจนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน สิ่งที่ท่านจะทำก็คือเร่งการสุกแก่ การเร่งการสุกแก่ของท่านก็คืออาจจะมีทั้งทางดิน คือใส่ปุ๋ยตัวท้าย ปุ๋ยเชิงเดียว โพแทสเซียมอย่างเดียว ก็ได้การสุกแก่อย่างเดียว ได้แป้งอย่างเดียว แต่ไม่ได้สีเนื้อ จึงกลายเป็นว่าถึงเวลาที่เราจะตัดได้ แป้งได้แต่สีไม่ได้เมื่อสีไม่ได้ผู้ซื้อก็ไม่ซื้อ เราก็ต้องเข้าใจนะครับว่าสีของเนื้อเกิดจากธาตุอาหารนะครับที่เป็นตัวหลักสำคัญมีในส่วนของแคลเซียมโบรอนแมกนีเซียมแล้วก็ในส่วนของกำมะถัน จึงจะได้คุณภาพของเนื้อที่เปลี่ยนแปลงตั้งแต่หกสิบวันไปถึงเก้าสิบวันดังนั้นในกรณีนี้ท่านที่เริ่มมาใช้ปัจจัยในลักษณะของการเร่งการสุกแก่ ในช่วงตั้งแต่เก้าสิบวันขึ้นไป การสุกแก่เหล่านี้ก็อาจจะไม่สามารถเก็บเกี่ยวได้ภายในระยะเวลาที่เรากำหนดอย่างเช่นตัวเลขก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบวันถามว่าเพราะอะไร ประการที่หนึ่ง รูปร่างน้ำหนักยังไม่ได้ ประการที่สองเปอร์เซ็นต์แป้งยังไม่ได้ประการที่สามสียังไม่ได้ที่ยังไม่ได้ทั้งหมดเนี่ยเกิดจากอะไรเพราะผลผลิตมีจำนวนมาก เราก็จะต้องยืดเวลาออกไปเป็นสามสิบวันสามสิบห้าวันและสามสิบแปดวัน นี่คือสิ่งที่เป็นข้อมูลนะครับที่ผมอยากจะให้พี่น้องเกษตรกรได้เห็นภาพได้เข้าใจ ซึ่งมันจะมีผลต่อการวางแผนและต้นทุนของเรา อย่างในปีการผลิตนี้ หลายท่านก็มีความเห็นเหมือนกันหมดครับ ว่าจะดอกจะมาเท่าไหร่ก็ขอให้ติด ยังไงก็ขอให้มีมันจะเป็นอะไรก็ขอให้ติดผลเพราะทราบกันดีอยู่แล้วว่าปริมาณดอกน้อยผลผลิตน้อยในฤดูการผลิตนี้ ทีนี้เราก็ต้องย้อนกลับมาดูต่อมาว่าอ้าวแล้วถ้าในกรณีที่คุณภาพไม่ได้เนี่ย เราพอจะเห็นสาเหตุละหนึ่ง นะครับผลผลิตมากสองคุณภาพใบเขายังไม่ดีพอเราก็ต้องไปเพิ่มในเรื่องของการให้น้ำการให้ปุ๋ยการให้ธาตุอาหารเพิ่มคุณภาพของใบ อันนี้ก็คือส่วนหนึ่ง ส่วนที่สอง เรา รู้ว่าในส่วนของ การตลาดเข้ามาเป็นส่วนองค์ประกอบ ถ้าเราจะวางแผนในการเก็บเกี่ยวผลผลิตให้เร็วขึ้น คือต่ำกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบวันอ่ะประมาณนี้ นี่ขออธิบายครับว่าหมายความว่าวันที่เราเก็บเกี่ยวเนี่ยเรามีเปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้ง สามสิบ สามสิบสอง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ใช่เรื่องทุเรียนอ่อน เราจะต้องตรวจวัดก่อนส่งเก็บตัวอย่างไปที่เกษตร หรือในองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นต่างๆแล้วก็ตรวจวัด เราก็จะทราบเปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้งเราจึงจะเก็บเกี่ยวได้ ช่วงนี้ฝากสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการของเราก่อนนะครับเวลาที่เราฟังสาระต่างๆจะได้ฟังกันอย่างต่อเนื่อง
โทนิก อะโทนิกคือสาร เอ็น ซี พิเศษที่เข้มข้นและมากด้วยคุณภาพที่อยู่คู่กับเกษตรกรตลอดมา เพราะอะโทนิกได้รับการพัฒนาให้เป็นสารพลังงาน ส่งเสริมการสร้างราก กระตุ้นการแตกใบและดอก ส่งเสริมการเจริญเติบโตของผลเป็นอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ในสภาพดินฟ้าอากาศแปรปรวน ใช้อะโทนิก บริษัทเจียไตจำกัดนำสิ่งดีๆสู่เกษตรกร
โรครากเน่าโคนเน่าเริ่มดื้อยาแล้ว ลามิน่าและไตรสารช่วยได้ ไตรสารคือเชื้อไตรโคเดอร์มาใช้ผสมน้ำรดโคนต้นให้ทั่วทรงพุ่มปีละ สองถึงสาม ครั้งแก้โรคโคนเน่ารากเน่า ลามิน่าคือเชื้อบาซิลลัสซับทิลิสใช้ผสมน้ำฉีดพ่นป้องกันเชื้อราที่กิ่งและใบที่เกิดจากราสีชมพูราไฟท๊อปธอราหรือผสมน้ำทาแผลเน่าก็ได้ หาซื้อได้ที่ไหนล่ะ ก็ที่ชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา ปัจจุบันการผลิตพืชผลทางการเกษตรต้องประสบกับปัญหาความเสียหายอย่างมากทั้งที่เกิดจากศัตรูพืชและวิกฤตการณ์ดินฟ้าอากาศที่มีความแปรปรวนจนทำให้ต้นทุนการผลิตของเกษตรกรสูงขึ้นมากดังนั้นแนวทางหนึ่งที่ใช้ในการแก้ปัญหาคือเกษตรกรต้องเพิ่มปริมาณน้ำหนักต่อต้นหรือต่อไร่และเพิ่มมูลค่าสินค้าของผลผลิตห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตรได้นำเข้าอาหารเสริม ที เค ซอ ห้า เป็นอาหารเสริมที่ใช้เพิ่มน้ำหนักและคุณภาพรวมถึงป้องกันผลแตกผลร่วง
ซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีทุกสาขา
ไพราคอไพราคอไพราคอสารป้องกันและกำจัดเชื้อราออกฤทธิ์ป้องกันและรักษาไพราคอระยะปลอดฝนสั้นดูดซึมเข้าสู่ใบพืชได้อย่างรวดเร็วยับยั้งการระบาดของโรคใบติดใบไหม้แอนเทรคโนสและราสีชมพูในทุเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพทุเรียนปลอดโรคชาวสวนถูกใจใช้ไพราคอสินค้าคุณภาพจากบริษัทกรีนลีฟจำกัด
ไซฟามิน บี เค ไซฟามิน บี เค อะมิโนเข้มข้น เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมด สิบเก้า ชนิด ขั้วเหนียว ลดการหลุดร่วงตั้งแต่หางแย้ไหมจนถึงผลอ่อนได้อย่างดีเยี่ยม ลูกใหญ่ขึ้นทรงสวย ทนแรง ทนต่อสภาพอากาศแปรปรวน ใช้เพียง ห้าสิบ ซีซี เท่านั้น ป้องกันการหลุดร่วงเมื่อใด นึกถึงไซฟามิน บี เค สินค้าคุณภาพจากไซโฟ บริษัทเอราวัณเคมีเกษตร
ข่าวเด็ดเทคโนครอปตอนการเร่งผลอ่อนโตเร็ว ทุเรียน เงาะ ลองกอง มะม่วง และไม้ผลทุกชนิด ในระยะติดผลอ่อน ควรทำให้ผลเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่อง เร่งให้ผลโตเร็ว ป้องกันผลร่วง เพิ่มการติดผลด้วยการพ่น High Power สิบ ห้า สิบห้า สิบห้า และเทรนเนอร์พ่น สองถึงสาม ครั้งทุกๆ เจ็ดถึงสิบ วัน และดินควรมีความชื้น High Power สิบห้า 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 และเทรนเนอร์จะทำให้ผลอ่อนโตเร็ว ลดการหลุดร่วง เพิ่มการติดผล High Power สิบห้า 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 และเทรนเนอร์ผลิตภัณฑ์ทรงคุณภาพจากเทคโนครอปหาซื้อได้ที่ร้านชัยพฤกษ์ทุกสาขา และร้านเคมีเกษตรใกล้บ้าน
ปุ๋ยคือธาตุอาหารของพืช ปุ๋ยเคมีทำหน้าที่ส่งเสริมการเจริญเติบโต ปุ๋ยอินทรีย์ปรับปรุงดิน ดินดีต้องมีอินทรีย์วัตถุมาก ปุ๋ยดีต้องมีธาตุอาหารพืชครบถ้วนตามฉลาก
ทั้งหมดนี้มีอยู่ใน ปุ๋ยคนเขียว ปุ๋ยคนเขียว คือปุ๋ยเคมีที่มีปุ๋ยอินทรีย์อัดแท่งผสม จึงช่วยให้พืชต้นใหญ่ ใบงาม ออกดอกดีมีผลดก และที่สำคัญยังแก้ปัญหาดินเสื่อม ปุ๋ยคนเขียวมีให้เลือกหลายสูตร
ทุกสูตรนี้ผลิตโดยบริษัทออร์แกนิกจำกัดที่
หาซื้อปุ๋ยคนเขียวได้ที่ชัยพฤกษ์การเกษตรทุกสาขา ต้องการปุ๋ยครั้งใดใช้ปุ๋ยคนเขียว
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน เรากลับไปฟังสาระกันต่อเลยนะครับ ผมจึงสรุปให้เห็นภาพตรงนี้ว่า ตั้งแต่ หกสิบ วันไปถึง เก้าสิบ วัน ถ้าเราสร้างเนื้อ ด้วยไนโตรเจนสร้างแป้งด้วยโพแทสเซียมสร้างความหวานและสร้างสีด้วยธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรอง โดยเฉพาะจุลธาตุหรือธาตุอาหารเสริม เราก็จะได้สามองค์ประกอบ แต่ถ้า เราไม่ได้ต้องไปเร่งเพื่อประหยัดต้นทุน เราก็จะต้องให้เขาพัฒนาไปตามกรอบระยะเวลา นะครับก็คือจาก หกสิบ วันไปถึง เก้าสิบ วันก็เร่งให้ผลโตก่อน หลังจากนั้น เก้าสิบ วันไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วันเราก็เร่งสร้างแป้งและสี ถ้าถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วันมันยังไม่ได้เราก็ต้องยืดต่อไป อันนี้เราก็สามารถดำเนินการได้ ก็เหมือนกับคนที่วางแผนการเก็บเกี่ยวผลผลิตทุเรียนในรุ่นหลัง เราเคยทำงานศึกษาด้านนี้ไปจนถึง หนึ่งร้อยสามสิบแปด วันครับจึงจะเก็บเกี่ยวได้หมายความว่าอย่างไรก็หมายความว่า ตอนมีดอก ตอนเรามีดอกทุเรียนเราก็ไว้ดอกทุเรียนมาก เพื่อให้เขาติดดี หลังจากดอกบานแล้ว เราก็จะไว้ผล จำนวนมากคือแต่งช้า เพื่อที่จะให้ผลเป็นผลขนาดเล็กหรือขนาดกลางแต่งช้า คั้นพอผลแข็งแรงแล้ว เรา ตอบว่าเมื่อผลอายุประมาณห้าสิบวัน เราก็จะเร่งสร้างใบอ่อนให้ได้ หมายความว่าเราจะเร่งสร้างคุณภาพของใบให้ได้ออกมาอีกหนึ่งรุ่น ใบอ่อนที่แตกออกมาจากการใส่ปัจจัยเนี่ยมันต้องเข้าใจว่าเขาไม่ได้แตก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจะแตก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ขอให้แตกเถอะ ใบชุดนี้ ต้องเข้าใจว่าใบชุดนี้แหละครับส่วนที่หนึ่งจะไปเพิ่มน้ำหนักให้กับผลทุเรียนได้ตั้งแต่เจ็ดขีดห้าขีดเจ็ดขีดถึงหนึ่งกิโลต่อผล นี่คือประโยชน์จากการสร้างใบ ได้น้ำหนักเพิ่มขึ้น ประการที่สอง คุณภาพของเนื้อจะเก็บเกี่ยวช้าลง แทนที่สีจะเข้าก็ยังไม่เข้า ที่ไม่เข้าเนี่ยก็เพราะว่าส่วนหนึ่งเขาแตกใบอ่อนส่วนที่สองเราไว้ผลผลิตจำนวนมาก ส่วนที่สามครับ เราจะเห็นว่าความต่างกันในระหว่าง การวางแผนตรงนี้เนี่ย ในช่วงของการแตกใบอ่อน คุณภาพของทุเรียนจะต้องยืดระยะเวลาออกไปอีกยี่สิบวัน ซึ่งนั่นหมายความว่าถ้าหนึ่งร้อยยี่สิบวันก็ต้องบวกอีกยี่สิบวันเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบวันจึงจะเก็บเกี่ยวได้ ซึ่งก็เท่ากับว่าการไว้ดอกในจำนวนมากก็ยืดไปแล้วยี่สิบวัน การทำให้ทุเรียนแตกใบอ่อนในช่วงผลอายุ ห้าสิบหกสิบ วันก็จะยืดไปอีกยี่สิบวันรวมเป็นแล้วหนึ่งร้อยสี่สิบวันซึ่งเพื่อนชาวสวนคนอื่นเก็บเกี่ยวหมดราคากำลังขึ้นก็จะมาตรงกับช่วงของเราพอดี เพราะฉะนั้นการศึกษาเรียนรู้ในเทคนิคตรงนี้นะครับเป็นเรื่องที่ผมเองมาอธิบายให้เห็นว่า สิ่งที่เรานำเสนอเป็นหลักการเป็นวิธีการหรือเป็นเทคนิคการจัดการ เราก็พูดตามเนื้อผ้านี่แหละครับว่าดอกบานพร้อมกัน จะไม่ใช่ว่าจะต้องเก็บเกี่ยวพร้อมกัน เพราะอะไรก็เพราะด้วยเหตุผลรายละเอียดทั้งหมด ทีนี้ เราดูต่ออีกครับว่าเอาแล้วถ้าถึงเวลาตรงจุดที่เราต้องการเก็บเกี่ยว เราสามารถที่จะไปเร่งการสุกแก่ได้ไหมตอบได้เลยครับว่าไม่ได้ คือที่ต้องตอบตรงนี้ก็เพราะว่าตัดปัญหาเรื่องของทุเรียนอ่อน การใช้ปัจจัยอะไรจะไปบังคับให้ทุเรียนสุกแก่เป็นไปไม่ได้ครับแต่ สิ่งที่ท่านทำได้ก็คือเมื่อถึงระยะเวลาที่เราต้องการจะเก็บเกี่ยว เราก็จะต้องหันทวนกลับมาว่า ก่อน ทุเรียนเก็บเกี่ยวประมาณยี่สิบวันเนี่ย คุณภาพเนื้อของเราเป็นอย่างไร ถ้าเราตรวจสอบคุณภาพของเนื้อภายใน แล้วเราพบว่าเนื้อขาวเนื้อขาวอมเหลืองมีแป้งไหมเริ่มมีความหวานแล้วหรือยัง นั่นคือสิ่งที่เราทำได้หลังจากนั้นเราก็ใส่ระบบเข้าไปก็คือการเพิ่มโพแทสเซียมสูงการให้ธาตุอาหาร โดยเฉพาะธาตุอาหารที่เป็นเร่งคุณภาพของสีแคลเซียมโบรอนแมกนีเซียมกำมะถันหรือธาตุอาหารต่างๆในส่วนของตรงนี้ ก็คือแป้ง และสี ภายในระยะเวลา ยี่สิบ วันเนี่ยการให้ทางระบบรากเขาก็จะขึ้นไปสู่ผล สำหรับในเช้าวันนี้เวลาของเราหมดลงพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ